มันยืดหยุ่นมาก
มีหลากหลายสี
สิ่งนี้มีขนาดใหญ่หรือเล็กก็ได้
มีรสชาติหวาน
เริ่มโหวต หมายเลขสามถูกโหวตออกชาวบ้านชนะ
Round two.
ที่บ้านผมมี
ตอนเช้าฉันเข้าไปในที่นี่
ตอนกลางคืนผมเข้าไปที่นี่
เวลาที่ฉันจะเข้าไปที่นั่น ต้องมีคนเข้าไปช่วยฉันด้วยสองคน ผู้หญิงหลายคนมักใส่สิ่งนี้
เริ่มโหวต หมายเลขสี่ถูกโหวตออกชาวบ้านชนะ
Round three.
มีหลากหลายขนาด
มีหลากหลายสี
ผมใส่ตอนนอน
ผู้หญิงหลายคนมักใส่สิ่งนี้
เริ่มโหวต หมายเลขสามถูกโหวตออกชาวบ้านชนะ
เกม Spy Fall ผู้เล่นที่เข้าร่วมจะได้สุ่มเลือกคำศัพท์ และจะมีผู้เล่นคนหนึ่งที่จะได้คำศัพท์ไม่เหมือนกับผู้เล่นคนอื่น หลังจากนั้นผู้เล่นทุกคนก็จะอธิบายคำศัพท์ของตัวเอง หลังจากเล่นไปหนึ่งรอบ ทุกคนก็จะโหวตหาสายลับกัน ใครได้รับผลโหวตมากที่สุดก็ต้องตกรอบไป ถ้าสายลับตกรอบทุกคนก็จะชนะไป และถ้าสายลับอยู่รอดจนจบเกม สายลับก็จะชนะไป